พบกับรัชพลศิริสาครที่ปรึกษากฎหมายครับ เห็นอยู่ในคลิปบ่อยๆนะครับ ที่เวลาเราถ่ายวีดีโอตำรวจเนี่ย บางคนก็บอกว่าอ้าวถ่ายได้ถ่ายเลย บางคนนะครับกลับไม่ยอมไม่ถ่ายแถมบอกว่าอย่าถ่ายนะ ถ้าถ่ายเนี่ยผิดพรบคอมนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจริงๆแล้วเราถ่ายวีดีโอได้หรือไม่ ซึ่งเราจะพูดถึงเฉพาะกรณีที่ถ่ายคลิปตำรวจในขณะปฏิบัติหน้าที่นะครับ การถ่ายคลิปตำรวจในขณะปฏิบัติหน้าที่สามารถทำได้เพราะว่าไม่มีกฎหมายห้าม ในเมื่อไม่มีกฎหมายห้ามก็แปลว่าไม่เป็นความผิด เมื่อไม่เป็นความผิดก็แปลว่าถ่ายได้ ดังนั้นนะครับ ถ้าเจอตำรวจขณะปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเราสามารถถ่ายคลิปได้ แล้วถามว่าการถ่ายคลิปตำรวจเนี่ยเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหรือไม่คำตอบก็คือไม่ใช่นะครับ เพราะว่าตำรวจเนี่ยเขากำลังปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่อยู่ปฏิบัติราชการ ดังนั้นนะครับไม่ใช่เรื่องส่วนตัว การที่เราไปถ่ายคลิปเวลาเขาปฏิบัติงานเนี่ยมันสามารถทำได้ครับ ไม่เป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลครับ การถ่ายคลิปตำรวจผิดพรบคอมหรือไม่คำตอบก็คือไม่ผิดนะครับ เพราะว่าเราถ่ายคลิปเฉยๆนี่เราถ่ายแล้วเราก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐาน จะไปรู้ได้ไงว่าคุณตำรวจจะมายัดยาอะไรหรือเปล่า ดังนั้นนะครับ ถ้าเราถ่ายคลิปตำรวจเฉยๆเนี่ยไม่เป็นความผิดตามพรบคอมนะครับ เพราะว่าการจะเป็นความผิดตามพรบคอมเนี่ยจะต้องเป็นการเอาข้อมูลที่ไม่เป็นจริงเอามาใส่ในคอมพิวเตอร์นะฮะอันนั้นจะเป็นความผิดตามพรบคอม ความผิดตามพรบคอมนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ฟัง ยกตัวอย่างเช่น ท่านเจอตำรวจกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอเสร็จแล้วก็ไปลง YouTube แล้วก็บอกว่านายตำรวจคนเนี้ยรับเงินสินบน อย่างเงี้ยครับคือข้อมูลที่ไม่เป็นความจริง แล้วท่านเอาไปใส่ในระบบคอมพิวเตอร์ ก็จะเป็นความผิดตามพรบคอมครับ การถ่ายคลิปตำรวจเนี่ยครับถือว่าเป็นการตรวจสอบการปฏิบัติงานของข้าราชการอย่างหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่เป็นความผิดหรอกครับ ถ้าเราจะถ่ายคลิปตำรวจเนี่ยครับ อีกประการหนึ่งนะครับ เวลาเราถ่ายคลิปในที่สาธารณะเนี่ยมันไม่เป็นความผิดอยู่แล้วครับ เราสามารถทำได้แล้วก็ตำรวจเขากำลังปฏิบัติหน้าที่เนี่ยเราก็สามารถถ่ายได้เพราะว่าเป็นการตรวจสอบความโปร่งใสของการปฏิบัติหน้าที่ทางราชการครับ สิ่งที่เราแนะนำในการถ่ายคลิปตำรวจนะครับ ขอให้กระทำโดยสุภาพแล้วก็อ่อนโยนถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับ ไม่งั้นจะอาจจะเกิดการกระทบกระทั่งกันได้ ถึงแม้ว่าการถ่ายคลิปตำรวจจะไม่เป็นความผิดนะครับ แต่ว่าถ้าท่านกระทำผิดเองยกตัวอย่างเช่น ไปด่าตำรวจนู่นนี่นั่นด่าหยาบคายอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ถ่ายคลิปไปด้วยอย่างเงี้ย คลิปนั้นก็จะเป็นหลักฐานมัดตัวของท่านเองนะครับ ดังนั้นก็ต้องระวังนิดนึงถ้าจะถ่ายคลิปตำรวจ สรุปว่าการถ่ายคลิปตำรวจไม่เป็นความผิดตามกฎหมาย แล้วก็ไม่เป็นความผิดตามพรบคอมตามที่กล่าวมานะครับ